สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ 13:35 น.ถึง 14 น.วันนี้ดิฉันสุภาพัฒน์ อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษบาเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือขนานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-812-1038 089-812-1038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02-449-9484 02-449-9484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาพัฒน์ อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ 081-848-6363 สารธรรมเรื่องเห็นพุทธเห็นธรรมในพุทธสถานสำหรับวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเรื่องพระกยาหารมื้อสุดท้าย นายจุนทะพอได้ทราบว่าพระบรมศาสดาเสด็จมาประทับอยู่ในสวนของตน ก็มีความยินดียิ่งนักนะคะ ก็รีบออกไปเฝ้าพร้อมด้วยเครื่องสักการะนะคะ แล้วเขาก็ได้สดับพระธรรมเทศนา จนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนะคะ แล้วก็กราบทูลนิมนต์พระบรมศาสดา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ให้เข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในบ้านของตนในวันรุ่งขึ้นค่ะ ส่วนตนเองนั้นนะคะ เมื่อกลับไปถึงบ้านก็ช่วยกันจัดเตรียมอาหารอันประณีต พร้อมทั้งสุกรมัทวะ ประกอบด้วยรสโอชา คำว่าสุกรมัทวะเนี่ยนะคะ หมายถึงเห็ดชนิดหนึ่งที่หมูชอบกินนะคะ แต่ในบางตำรานะคะ พระโบราณจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า คือเห็ดปากหมูนะคะ บางท้องที่เนี่ยก็เป็นอาหารที่หาได้ทั่วไปตามฤดูกาล แต่ก็เป็นอาหารที่ย่อยยาก ไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับท้องไส้ แต่คนหนุ่มสาวนิยมบอกว่าเห็ดชนิดนี้ เป็นอาหารรสดีหากินยาก นายจุนทะจึงเตรียมด้วยความตั้งใจว่า อยากให้ริมรสอาหารชั้นเลิศของชนบทนะ มิได้มีเจตนาร้ายต่อพระพุทธองค์นะคะ ในวันรุ่งขึ้น พระบรมศาสดาเสด็จไปยังบ้านนายจุนทะ พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร ประทับนั่งแล้วก็ตรัสสั่งให้นายจุนทะนำสุกรมัทวะที่จัดเตรียมไว้นั้น มาถวายพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ส่วนที่เหลือให้นำไปฝังดิน เพราะไม่มีผู้ใดในมนุษยโลก เทวโลก หรือพรหมโลก จะสามารถย่อยอาหารสุกรมัทวะนี้ได้ ยกเว้นพระองค์เพียงผู้เดียว และให้นำอาหารชนิดอื่นมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ นายจุนทะก็ทำตามพุทธดำรัสนั้น ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ว ตรัสอนุโมทนากถายังนายจุนทะให้เกิดปิติโสมนัสแล้ว เสด็จกลับสู่อัมพวนาราม และในวันนั้นเอง พระพุทธองค์ก็ประชวรด้วยโรคพระโลหิตปักขันธิกาพาธนะคะ ก็คือถ่ายเป็นเลือด ลงพระโลหิตนะคะ เสวยทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า ทรงเปล่งพุทธอุทานแสดงบุพกรรมของพระองค์เองว่า ในอดีตชาติปางก่อน ตถาคตเป็นแพทย์ได้ให้ยารักษาโรคแก่บุตรเศรษฐีคนหนึ่ง โดยให้รับประทานยาระบาย แต่โรคนั้นกลับกำเริบหนักขึ้น อีกด้วยกรรมอันนั้นจึงเกิดโรคปักขันธิกาพาธแก่ตถาคตในครั้งนี้ เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงบุพกรรมนะคะ ซึ่งหมายถึงเรื่องกรรมเก่าที่เคยทำมาแต่ปางก่อนนะคะ เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงบุพกรรมของพระองค์เองจบแล้ว ก็ตรัสชวนพระอานนท์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังเมืองกุสินารา ทรงระงับทุกขเวทนาที่เกิดจากโรคด้วยโอสถก็คือสมาธิฌาน ในระหว่างทางนั้น พระองค์ก็บังเกิดอาการกระหายน้ำเป็นกำลัง จึงทรงแวะเข้าประทับพักณร่มไม้ริมทาง พลางตรัสสั่งพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธอจงนำน้ำฉันมาให้เรา ตถาคตจักดื่มระงับความกระหายให้สงบ พระอานนท์ก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เกวียนประมาณ500เล่ม เพิ่งข้ามแม่น้ำนี้ไป น้ำในแม่น้ำก็มีน้อย คงจะขุ่นข้นไม่ควรเป็นน้ำเสวย ขอพระองค์เสด็จไปถึงแม่น้ำกกุธานที ไม่ไกลจากที่นี่นัก มีน้ำใสเย็นและจืดสนิท พระองค์จักได้เสวยและส่งพระวรกายให้เย็นเป็นสุขสำราญพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสั่งเช่นนั้นกับพระอานนท์ถึง3ครั้ง พระเถระกราบทูลทัดทาน2ครั้ง ในครั้งที่3พระเถระคิดว่า ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะยืนยันพระดำรัสโดยไม่มีเหตุในย่อมไม่มี จึงรับพระดำรัสแล้วนำบาตรไปตักน้ำที่แม่น้ำนั้น ปรากฏว่า น้ำในแม่น้ำซึ่งขุ่นข้นด้วยรอยเกวียนกลับใสสะอาดอย่างน่าอัศจรรย์ พระเถระเห็นแล้วรู้สึกประหลาดใจคิดว่า พุทธานุภาพนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก แล้วก็ตักน้ำมาถวายแด่พระพุทธองค์ ขณะนั้น บุตรของมารกษัตริย์ที่มีชื่อว่าปุกกุสะ ซึ่งเป็นสาวกของอาลาลดาบทกาลามโคต เดินทางมาจากเมืองกุสินารา จะไปยังเมืองปาวานคร ผ่านมาทางนั้น เห็นพระบรมศาสดาประทับพักผ่อนอยู่ที่ร่มไม้ จึงเข้าไปเฝ้ากราบบังคมแล้วก็นั่งลงในที่อันสมควร ได้ฟังพระธรรมเทศนา สันติวิหารธรรม แล้วก็เกิดความเลื่อมใส จึงน้อมนำผ้าสิงคีวันหนึ่งคู่นะคะ ซึ่งผ้านี้ก็เป็นผ้าเนื้อดี ผ้าเนื้อละเอียดอย่างดีนะคะ มีสีดังทอง ก็นำเข้าไปถวาย พระพุทธองค์ก็ทรงรับไว้ผืนหนึ่ง แล้วก็ตรัสสั่งให้นำไปถวายแก่พระอานนท์อีกผืนหนึ่ง นอกจากนั้นก็ได้ทรงแสดงพระธรรมกถา ให้ปุกุสะรื่นเริงในกุศลจริยาตามสมควรแล้ว ปุกุสะจึงกราบทูลลาหลีกไป เมื่อปุกุสะหลีกไปแล้ว พระอานนท์ก็นำผ้าสิงคีวันเข้าไปถวายพระพุทธองค์ พระบรมศาสดาทรงนุ่งผืนหนึ่ง และทรงห่มผืนหนึ่ง ทำให้ผิวพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าดูผ่องใสยิ่งนัก จนพระอานนท์เห็นแล้วก็กราบทูลสรรเสริญว่า พระชวีวันของพระองค์ดูผ่องใสงดงามบริสุทธิ์น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก พระบรมศาสดาทรงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ในยามสุดท้ายแห่งราตรีนี้ ตถาคตจักปรินิพพานที่ระหว่างต้นรังทั้งคู่ ณ สาลวโนทยานของมรกษัตริย์เมืองกุสินารา เอาละค่ะ ก็เป็นอันจบเรื่องเกี่ยวกับพระกยาหารมื้อสุดท้ายลงแล้วนะคะ ต่อไปก็จะขอเริ่มต้นตอนที่ 6 ต่อไปนะคะ คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกุสินาราแล้วค่ะ กุสินาราเนี่ยนะคะเป็นภาษาบาลี แต่ชาวอินเดียจะออกเสียงเป็นกุชีนากานะคะ เป็นสถานที่มีความสำคัญ1 ใน 4 สังเวชนียสถานของชาวพุทธ จะอยู่ในเขตตำบลกาเชีย อำเภอกุสีนากา รัฐอุตตรประเทศนะคะ ในปัจจุบัน การเดินทางก็นับว่าค่อนข้างจะสะดวกสบายมาก พุทธสถานที่นี้นะคะ ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีความสวยงาม ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้น เมืองนี้ก็เป็นเมืองหลวงของแคว้นมัลละ ที่นี่เป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน เป็นเมืองที่ได้รับการเลือกสรรแล้วจากพระบรมศาสดา ที่จะละร่างวางขันไว้ที่นี้ แม้พระอานนท์จะได้อ้อนวอนให้ไปปรินิพพานที่เมืองอื่นที่ใหญ่กว่าเจริญกว่า แต่พระองค์ก็ถือเอาเหตุ3ประการที่ต้องมาปรินิพพานที่นี่นะคะ เหตุ3ประการนั้นก็คือ ข้อที่1 ต้องการโปรดสุภัททปริพาชก ข้อ2 ต้องการแสดงมหาสุทัศนสูตร แล้วก็ข้อ3 ทรงพิจารณาเห็นว่าโทนพราหมณ์สามารถแบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุได้อย่างเหมาะสม เมื่อพุทธศักราช 2404 เซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ได้เข้ามาสำรวจที่แห่งนี้ จนพบหลักฐานหลายชิ้น ต่อมาในคาเล่ผู้ช่วยคันนิงแฮม ได้ขุดจนเจอพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ในสภาพที่ถูกฝังจมอยู่ใต้ซากอิฐ เมื่อขุดค้นแล้วก็พบว่าองค์พระหักออกหลายชิ้น ก็เลยนำมาต่อให้อยู่ในสภาพเดิม นอกจากนั้นยังได้พบกับภาชนะคล้ายบาตรและเหรียญตรา ซึ่งทำมาจากดินเผาอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ในพุทธศักราช 2499 หรือพุทธศักราช 2500 ของอินเดีย หลังจากได้เอกราชได้ 9 ปี อินเดียจึงมีโครงการเฉลิมฉลองพุทธชยันตีทั่วประเทศนะคะ รัฐบาลได้จัดงบประมาณมาบูรณะอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางปรินิพพานใหม่ เพราะเห็นว่าของเดิมคับแคบ ไม่มีที่สำหรับนั่ง แล้วก็ยังได้บูรณะพระสถูปด้านหลังด้วย ต่อมาพุทธศักราช 2528 อาคารนี้กลับทำท่าจะทรุดลง ก็เลยต้องบูรณะใหม่จนสมบูรณ์ดังที่เห็นในปัจจุบัน การเดินทางมาจาริกแสวงบุญที่กุสินาราสมัยก่อนนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าบริเวณนี้จะรกร้างมาก ในคราวที่อาจารย์เสถียรพันธรังสี นักการศาสนา และนักหนังสือพิมพ์ มาเยือนในปีพุทธศักราช 2496 ได้พรรณนาการเดินทางไว้ว่า เป็นสถานที่เวิ้งว้าง มีผู้คนอาศัยอยู่น้อย ที่นี่มีธรรมศาลาของอินเดียกับพม่ารองรับนักแสวงบุญ แต่จะหาของไทยเรานั้นไม่มีนะคะ ปัจจุบันกรมโบราณคดีได้ดูแลกุสินาราเป็นอย่างดีค่ะ มีการพัฒนาอย่างสวยงาม ภายในบริเวณสารวโนทยาน ก็มีปลูกหญ้าเขียวขจี มีไม้ดอกไม้ประดับ และที่สำคัญยังไม่เก็บเงินค่าเข้าชม ทั้งชาวอินเดียและชาวต่างชาติแต่อย่างใดนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธสถานที่สำคัญในเมืองกุสินารา 1. สารวโนทยาน ที่นี่มีพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ประดิษฐานอยู่ยาว 6 เมตร สร้างเมื่อพุทธศักราช 600 โดยนายช่างชาวมถุรานะคะ มีนามว่าทินะนะคะ ซึ่งทำมาจากหินทรายแดง ตัวอาคารได้ทรุดพังลงมาทับองค์พระนานแล้ว จากการขุดค้นพุทธศักราช 2396 นะคะ ก็พบว่าพระพุทธรูปองค์เนี้ยจมอยู่ใต้กองอิฐ ก็ได้เริ่มบูรณะ แล้วรัฐบาลอินเดียก็บูรณะเต็มรูปแบบ ในพุทธศักราช 2499 หรือพุทธศักราช 2500 ของอินเดียนะคะ ก็ได้มีการบูรณะเพื่อฉลองพุทธชยันตีทั่วประเทศ สถาปัตยกรรมของตัวอาคารก็จะเลียนแบบระเบียงด้านหน้าถ้ำอชันตา ด้านหลังองค์พระพุทธรูปเป็นสถูปขนาดใหญ่สูง 75 ฟุต บูรณะสมัยพระอูจันทรมณี ราวพุทธศักราช 2470 ต่อมาบูรณะอีกครั้งเมื่อพุทธศักราช 2500 และพุทธศักราช 2540 ตามลำดับ สถานที่สองนะคะ เรียกว่ามัทากัว อยู่ตรงกันข้ามกับสารวโนทยานไม่ไกลกันนะคะ เป็นอาคารขนาดย่อม สร้างโดยอุบาสกชาวพม่าที่มีนามว่าอูโฟเทียวนะคะ เมื่อพุทธศักราช 2470 ด้านในจะประดิษฐานพระพุทธรูปนั่งขนาดใหญ่ ปางภูมิสัมผัส ทำด้วยหินดำสมัยปาละ ราวพุทธศักราช 1200 นะคะ จะสูง 5 ฟุต 6 นิ้ว ท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ได้ขุดพบใต้ต้นโพพร้อมกับซากสังฆารามอื่นๆนะคะ ส่วนต้นโพปัจจุบันถูกขุดออกไปแล้ว ซึ่งอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปี ด้านหน้าของอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธรูป มีซากสังฆารามขนาดใหญ่ ในยุครุ่งเรืองที่นี่ก็คงจะเป็นส่วนเดียวกับสารวโนทยาน เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกัน สถานที่สำคัญสถานที่ 3 นะคะ ก็คือมกุพันธนเจดีย์ อยู่ห่างออกไป 1 กิโลเมตรเศษ จากสารวโนทยาน ชาวบ้านจะเรียกว่าสถูปรามพาติลา ซึ่งหมายถึงบ่อน้ำที่แห้งในฤดูแล้ง เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระศาสดา ในปีพุทธศักราช 2403 นะคะ ท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ได้พยายามเข้ามาบูรณะ แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะสถูปนี้ได้มีชาวฮินดูสร้างวัดฮินดูครอบไว้ด้านบน รวมทั้งถูกขัดขวางจากเจ้าของที่ดิน ต่อมานักโบราณคดีอินเดียมีนามว่าฮิรานานันทศาสตร์ ได้เข้ามาเจรจาจนเป็นผลสำเร็จ แล้วก็ย้ายวัดฮินดูที่มีนามว่ารามพาภวานีออกจากยอดสถูป แล้วก็เริ่มขุดแต่งบูรณะเมื่อพุทธศักราช 2453 เมื่อจบ 2484 บนยอดสถูปก็มีต้นไทรขนาดใหญ่เกิดอยู่ที่นั่น เป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์จีนองค์หนึ่งที่ลี้ภัยมาจากประเทศจีนนะคะ เมื่อท่านมรณภาพแล้ว ทางการจึงตัดต้นไทรออก และบูรณะองค์สถูป เส้นผ่าศูนย์กลางองค์สถูป 34.14 เมตร สูง 7 เมตร สถานที่ 4 สถานที่โทนพราหมณ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ สันนิษฐานว่าอยู่ติดกับวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะมีต้นโพขนาดใหญ่ตั้งอยู่บริเวณต้นโพ ยังมีร่องรอยของอิฐแตกหักอยู่บ้างนะคะ เลยออกไปเล็กน้อยก็ยังมีซากโบราณสถานปรากฏอยู่ รัฐบาลได้นำป้ายไปปักไว้บอกว่า โบราณสถานที่นี้ได้รับการคุ้มครอง ต่อไปสถานที่ 5 คือ สถูปบ้านนายจุนทะนะคะ จะอยู่ห่างจากสารวโนทยานไปราว 20 กิโลเมตร อยู่ในเขตเมืองปาวานากา หรืออีกชื่อว่าฟาซิลนากานะคะ ซึ่งเป็นเมืองแฝดของนครกุสินาราในสมัยพุทธกาล เป็นสถูปที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างครอบบ้านนายจุนทะเดิม โดยเล็งเห็นว่านายจุนทะกมารบุตรนะคะ ซึ่งเป็นบุตรช่างทอง เป็นผู้มีบุญคุณต่อพุทธบริษัท โดยถวายชุมชนเมืองปาวา เมืองนี้ก็เป็นสถานที่นิรวานหมายถึงที่ตายนะคะ ของศาสดามหาวีระเช่นกัน ปัจจุบันสถูปนายจุนทะยังไม่มีการขุดค้นแต่อย่างใด แต่ทางการได้นำลวดหนามมาล้อมไว้สูง 50 ฟุตนะคะ เมื่อพุทธศักราช 2516 ก็ได้พบพระพุทธรูปฝังอยู่บนยอดสถูปแห่งนี้ สถานที่ 6 ก็ได้แก่พิพิธภัณฑ์ อยู่ไม่ไกลจากวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เรียกว่าพิพิธภัณฑ์พระพุทธเจ้า เป็นที่รวบรวมโบราณวัตถุที่ขุดค้นได้ที่เมืองกุสินารา แล้วก็ที่อื่นๆนะคะ เช่น พระพุทธรูปยุคคันธาระที่สวยงามหลายองค์ นอกนั้นก็เป็นพระพุทธรูปสมัยปาละ มัทุรา และคุปตะ ทั้งหมดนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธสถานที่สำคัญในเมืองกุสินารา ซึ่งได้แก่ 1 สาลวโนทยาน 2 มถากัว 3 มกุฏพันธนเจดีย์ 4 สถานที่โทนพราหมณ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ 5 สถูปบ้านนายจุนทะ สถานที่ 6 ได้แก่พิพิธภัณฑ์ ลำดับต่อไปเห็นพุทธเห็นธรรมในพุทธสถานนะคะ ขอนำเสนอเรื่องความสำคัญของกุสินาราในอดีต เมื่อพระอานนท์กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าไม่ควรเสด็จปรินิพพานในเมืองกุสินารา เพราะว่าเป็นเมืองที่มีขนาดเล็ก เป็นที่ดอน ไม่มีความอุดมสมบูรณ์นักนะคะ แล้วก็มีฐานะเป็นกิ่งเมือง พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสแก่พระอานนท์โดยทรงชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของเมืองกุสินาราว่า ในอดีตนั้น เมืองกุสินารามีชื่อว่ากุสาวดี เป็นเมืองหลวงของพระเจ้าจักรพรรดิที่ทรงพระนามว่ามหาสุทัศนะนะคะ กุสินารานี่ก็เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง มีความมั่งคั่ง มีประชาชนอาศัยอยู่มาก แล้วก็เป็นศูนย์กลางแห่งธุรกิจนานาชนิด ตำนานโบราณได้กล่าวว่า ในอดีตกุสินาราเคยเป็นเมืองหลวงของกษัตริย์ที่ชื่อว่าตาสิสาสระ และรัชทายาทผู้สืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ก็มีอีก 12 พระองค์นะคะ พระพุทธองค์ทรงตรัสย้ำว่า อานนท์ เธออย่าได้กล่าวว่า เมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็ก เป็นเมืองดอน กิ่งเมือง ในอดีตพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่ามหาสุทัศนะ ทรงครองราชย์อยู่ในเมืองนี้ พระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ได้รับการอภิเษกเป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขตนะคะ มหาสมุทรทั้งสี่นะคะ ก็ได้แก่มหาสมุทรอันมีน้ำเต็มอยู่เป็นนิจอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งประกอบด้วย 1. ปิตสาคร จะอยู่ทางทิศเหนือมีน้ำสีเหลือง 2. พลิกสาคร จะอยู่ทางทิศตะวันตก มีน้ำใสสะอาดเหมือนแก้วผลึก 3. ธีรสาคร เกษียรสมุทรทางทิศตะวันออก มีน้ำสีขาว ส่วน 4 นิลสาคร อยู่ทางทิศใต้มีน้ำสีเขียวนะคะ ก็กษัตริย์ผู้นี้ก็ได้อยู่ในแผ่นดินที่มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ซึ่งในอดีตนั้นนะคะ เมืองกุสินาราที่ชื่อว่ากุสาวดีแห่งเนี้ยเป็นราชธานีที่มั่งคั่ง รุ่งเรือง มีคนอาศัยอยู่หนาแน่น มีอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคอุดมสมบูรณ์ กุสาวดีราชธานีไม่ได้เงียบจากเสียง10ประการนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืน ก็คือเสียงช้าง เสียงม้า เสียงรถ เสียงกลอง เสียงตะโพน เสียงพิณ เสียงขับร้อง เสียงกังสดาล เสียงประโคม แล้วก็เสียงเชื้อเชิญว่า ท่านทั้งหลายจงบริโภค จงดื่ม จงเคี้ยวกิน เมืองกุสาวดีมีกำแพง7ชั้นเลยนะคะ ก็คือกำแพงทอง กำแพงเงิน กำแพงแก้วไพฑูรย์ กำแพงแก้วผลึก กำแพงแก้วโกเมน กำแพงแก้วบุษราคัม แล้วก็กำแพงรัตนะทุกอย่าง เมืองกุสาวดีราชธานีมีเมืองขึ้นมากถึง 84,000 เมือง อานนท์พระเจ้ามหาสุทัศนะในอดีตนั้นไม่ใช่ใครอื่น เราตถาคตนั่นเอง คือพระเจ้ามหาสุทัศนะในสมัยนั้น เราย่อมรู้สถานที่ที่ควรปรินิพพาน ในอดีตเราเป็นพระเจ้ามหาสุทัศนะผู้ทรงธรรม ครองความยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน โดยมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต เอาละค่ะ เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร คงจะต้องติดตามฟังในคราวหน้านะคะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุข ความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ